คลิปนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นความชอบส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะครับ สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆที่ติดตามช่องคนเหนือดวง Channel นะครับ เข้ามาแล้วนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe กดรูปกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดนะครับ แนวทางดีๆ จากคนเหนือดวง Channel นะครับ แนวทางฮานอยเมื่อวานนะครับ ตัวปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะครับ วันที่ สี่ เดือน สาม หกสี่ นะครับ เมื่อวานผมให้วิ่งลูด หก นะครับ แล้วก็ เจ็ด นะครับ สองตัวนะครับ หก กับ เจ็ด นะครับ แนวทางฮานอยเมื่อวานนะครับ แล้วก็ตัวเน้นนะครับที่ผมให้เมื่อวานนะครับ ตัวเน้นที่ผมให้เมื่อวานมี สองชุดนะครับ ชุดหนึ่งก็คือ หกศูนย์ หกสอง หกสาม แล้วก็ หกแปด นะครับ เมื่อวานผมให้ตัวเน้นไว้นะครับ แล้วก็ชุดที่สอง เจ็ดสอง เจ็ดห้า เจ็ดสี่ แล้วก็ เจ็ดหก นะครับ สองชุดนะครับ ตัวเน้นเมื่อวานฮานอยนะครับ มาดูผลรางวัลเมื่อวานนะครับ ผลรางวัลฮานอยตัวปกตินะครับ เข้าวิ่งหกแล้วก็เลขล่างหกสองนะครับ เต็มๆเลยนะครับ เมื่อวานเนี่ยที่ผมให้นะครับ แล้วก็มีเลขลาวด้วยนะครับ เลขลาวเมื่อวานเนี่ยวันที่สี่เดือนสามหกสี่ ผมให้อะไรนะครับ เมื่อวานผมให้เก้า นะครับ แล้วก็ สี่ สองตัวนะครับ วิ่งเก้าแล้วก็ลูดสี่นะครับ วิ่งเก้า วิ่งสี่นะครับ วิ่งลูดนะครับ สองตัวนี้นะครับ ตัวเน้นที่ผมให้เมื่อวานนะครับ มี เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเก้า นะครับ เมื่อวานที่ผมให้ตัวเน้นนะครับ มาดูผลรางวัลนะครับ ผลรางวัลเมื่อวานนะครับ เลขลาวนะครับ สองตัวล่างเนี่ย เก้าสี่ นะครับ เข้าทั้งสองตัวที่ผมให้เลยนะครับ มาดูแนวทางวันนี้นะครับ ตัวฮานอยนะครับ ปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะครับ วันที่ห้าเดือนสามนะครับ ผมให้ตัวไหน วันนี้ผมให้วิ่งลูดนะครับ เจ็ด แล้วก็ หนึ่ง สองตัวนะครับ วิ่งลูดเลยนะครับ เจ็ด แล้วก็ หนึ่ง สองตัวนี้นะครับ แนวทางฮานอยตัวปกติแล้วก็ตัว วี ไอ พี วันนี้นะครับ ตัวเน้นนะครับ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดแปด นะครับ ตัวเน้นชุดแรกนะครับ ชุดที่สองนะครับ หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า นะครับ ตัวเน้นสองชุดนะครับ บนล่างนะครับ ฮานอยปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะครับ ไปกลับบนล่างนะครับ แล้วก็เน้นวิ่งด้วยนะครับ เจ็ด กับ หนึ่ง นะครับ สำหรับแนวทางวันนี้นะครับ เช่นเคยครับก่อนจากลากันไปวันนี้นะครับคนเหนือดวง Channel นะครับ ก็ขอให้พี่ๆทุกท่านนะครับโชคดีในการเสี่ยงโชควันนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านมีโชคนะครับ ในการเสี่ยงโชคนะครับ แล้วก็พี่ๆท่านใดชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วก็ กด Subscribe กดรูปกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่จะได้มีกำลังใจในการให้แนวทางต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ